สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี พามาชมรถสวยๆหนึ่งคันครับ ตัวนี้ชุดใบดันใหม่นะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ สวยๆเลยครับ มาพร้อมกับหางหกครับ เช็คสภาพพร้อมใช้ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ รถคันนี้นะครับแปดเกียร์หน้าแปดเกียร์ถอยหลังครับ เป็นรุ่น สี่สิบเจ็ด แรงม้า รุ่นนิยมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบไดเรกนะครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ รถสวยครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ดู four wheel ครับ อันนี้ขับสองนะครับ อันนี้จะเป็นขับสี่ อ่า ลูกหมากนะครับ เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ คานหน้าเช็คเปลี่ยนซีลเรียบร้อยนะครับ คันนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมงการทำงาน มาดูเพลาท้ายครับ อ่า มาดูเพลาท้ายครับ อ่า เพลาท้าย พี โอ ตรวจเช็คให้ใหม่นะครับ อ่า พวกชุดท้าย พวกซีลต่างๆ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้ว ราคานี้นะครับ ได้หน้ากากด้วย ได้ท่อซิ่งด้วยนะครับ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ได้รถสวยๆนะครับ สภาพพร้อมใช้เก็บงานเลี่ยมกริบเลยนะครับ สีนะครับ ผมบอกเลยครับเฮียนัทบอกเลยใครได้ไปนะครับ เหมือนรถใหม่ครับ ดูครับ น้ำหม้อนงหม้อน้ำนะครับ ภายนงภายในนะครับสะอาดสะอ้านครับ ดูนะครับ เครื่องยนต์ อ่า เห็นไหม ชัดเจนนะครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ น้ำไม่ดันครับ ตัวนี้การันตีให้อ่ะหมูดูหม้อน้ำอีก เดี๋ยวลูกค้าหาว่าจกตานะครับ เนี่ยน้ำยาหม้อน้ำใส่ให้เรียบร้อยครับ สวยๆเช็คพร้อมใช้ครับกับ สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบไดเรกครับ สองเพลา โฟร์วิวครับ รถสวยนะครับ สภาพพร้อมใช้ เหมาะสำหรับงานไร่งานนานะครับ ใครที่สนใจนะครับ ทางร้านขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ จะไม่มีผ่อนไม่มีดาวครับ มือมือมือกล้องมาทางนี้นะครับ มือกล้องมาทางนี้ พาดูสภาพใกล้ๆก่อนนะครับทำอะไรให้ใหม่บ้างนะครับ ของเหลวตัวนี้นะครับ ใหม่ทั้งคันนะครับ คานหน้าเช็คใหม่นะครับ ลูกหมากนะครับ ซ้ายขวาแหลกเปลี่ยนให้ใหม่ครับ สีเก็บใหม่รอบคันครับ เลี่ยมๆ สีสวยๆ ติดสติ๊กเกอร์ใหม่นะครับ รอบคันเลยนะครับ ชุดท้ายมานะครับ นี่รายละเอียดครับ ฝาครอบน็อตล้อนะครับ มีทั้งสี่ข้างนะครับ มีทั้งสี่ข้าง ใส่ฝาครอบน็อตล้อเลี่ยมๆให้ด้วย ชุดท้ายเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้นะครับทำไมถึงถึงบอกว่าได้ติดตั้งชุดใบดันใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นรถตักมานะครับ เนี่ยมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นรถตักมานะครับ เราก็เลยทีมช่างก็เลยจัดทำเป็นรถไถ เพราะรถไม่เคยดันดินมาก่อนนะครับ ก็เลยติดชุดดันใหม่เลยนะครับ ใครสนใจรีบสั่งจองมานะครับ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ราคานี้ต่อรองได้นะครับ จัดส่งให้ฟรี สามร้อย กม.ครับ